สลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ซาร่าจิวเวลรี่ คลิปนี้เรามีงานโบราณเยอะเลยนะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบงานโบราณไม่มีผลิตใหม่ลองดูนะ ราคาก็น่ารักน่ารักค่ะ ราคาก็เป็นราคาย้อนยุคค่ะ เจ็ดพันห้าร้อย บาท โอ้โห ดีกว่าไปทำ ดีกว่าไปทำใหม่เยอะเลย เจ็ดพันห้าร้อย บาท เป็นราคาส่ง สองจุดศูนย์สาม กรัมทองคำยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ สามสิบสามจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ หน้าขาวจะเป็นปาหะ งานแบบนี้ในท้องตลาดเขาจะเรียกว่างานสองสี งาน เค สองสีนะคะ เค ไม่ได้แปลว่าปลอมนะ เค ก็คือหน่วยของเอ่อทองคำอย่างหนึ่งเขาเรียก สิบแปด เค อะไร เค อะไรแบบนั้นนะคะ อันนี้ก็ยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ สามสิบสามจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไซส์แหวน ห้าสิบสอง ประดับด้วยเพชรแท้เหลี่ยมกุหลาบ ลายนี้เป็นลายที่สวยนะ ปกติเราไม่ค่อยเจอนะคะ หน้ามรกตแบบนี้นะคะ ท่านที่ได้สร้อยมือมรกตเดี๋ยวจะ present ส่วนตัวให้นะคะ เผื่อคุณจะใส่เข้าชุดนะ หรือถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ทักมาได้เลย คุณดูขั้นบันไดเขาสวยนะ เป็น step หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เนี่ย แล้วเป็นสี่เหลี่ยม มรกตเนี่ยเป็นพลอยเนื้ออ่อนที่มีราคาแพง แล้วก็ผิวของเขาเนี่ยจะมีริ้วรอยบ้าง วิธีการดูแลมรกตก็คือใช้น้ำมัน baby oil นะคะ หรือน้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะกอก ชโลมที่ cotton bud แล้วมาเช็ดเช็ดเช็ดบำรุงผิวให้กับเขานะคะ แต่ไม่ให้โดนเพชรนะ น้ำมันกับเพชรไม่ถูกกันค่ะ นี่ค่ะหน้ากว้าง ไซส์เขานะคะ สวยงามมากๆเลย อ่า นี่คือก้านค่ะ ปึ๊บปึ๊บ เจ็ดพันห้า นี่ใครจะให้ เจ็ดพันเก้าร้อย ก็ยินดีนะ <laughs> โอเค เป็นราคาดีๆ ราคาส่งหายากงานสวยสนใจทักได้เลยค่ะ หูกระจุกดอกไม้โบราณ บอกแล้วว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นอะไรที่งานโบราณสวยๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ น้ำหนักชั่งรวม สองจุดหนึ่งหก กรัม และหน้าเขาจะเป็นปาหะนะคะ ก้านเขาจะเป็นทองค่ะ ก้านเขา แป้นเขานะคะ แป้นจะมีสองไซส์นะ มีแป้นใหญ่กับแป้นเล็ก แป้น แป้นใหญ่จะได้ทองที่ แปดสิบห้าจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ แป้นเล็กจะมีทองอยู่ที่ หกสิบสามจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ เพชรเม็ดกลางจะเป็นเพชรแท้เหลี่ยมเกสรนะคะ เม็ดละประมาณเจ็ดตังค์ บริวารจะเป็นกุหลาบค่ะ แล้วก็น้ำโดยประมาณก็คือ เก้าสิบห้า ชิ้นงานหวานสวย รูปแบบหวานสวยนะคะ และไซส์ก็ ถ้ามองตาเปล่าเลยนะ ไม่ผ่านกล้องเนี่ยก็ไม่ได้เล็กไปนะ ไม่ได้ ไม่ได้ว่าจิ๋วมากนะคะ เนี่ยค่ะ ไซส์เขาก็อยู่ที่ แปด มิลไหมจ้ะนะ ประมาณนั้นนะคะ อ่า สวยค่ะ อันนี้ก็เป็นงาน เค สองสีเหมือนกันเนี่ยค่ะ อันนี้คือแป้นนะคะ อันนี้คือก้านด้านหลัง ขัดชุบให้เรียบร้อยแล้ว สวยนะ งานแบบนี้หายากสุดๆเลย หายากกว่างานโมเดิร์นงานใหม่ๆนะคะ งานใหม่ๆเดินไปทางไหนก็เจอค่ะ กำเงินไปก็เจอค่ะ ได้หมดนะคะ ซื้อได้หมด ซื้อง่ายๆ ซื้อได้หมด แต่ถ้างานโบราณแบบนี้ต่อให้มีเงินก็หาไม่เจอไง ไม่มีของนะคะ เพราะเขาไม่มีผลิตใหม่แล้ว อันนี้คือแป้นเล็กนะ สวยมากเลย เดี๋ยวจะใส่ในหูเทียมให้ดูด้วยดีกว่า คุณจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดูแล้วโหหวานอบอุ่น เป็นคนที่ดูดีมากๆอ่ะ เป็นผู้ใหญ่ที่ภูมิฐานอ่ะ นี่ใส่แล้วประมาณนี้เลยนะคะ ดูภูมิฐานเลย สนใจคู่นี้ทักได้เลยค่ะ เป็นเพชรโบราณค่ะ เม็ดกลางใหญ่นะคะ เม็ดกลางเนี่ยเขาตีมาที่ สามสิบเจ็ด เลยนะ ขอตีแค่ สามสิบห้า ตังค์ก็พอ ชิ้นนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท น้ำหนักชั่งรวม สองจุดเก้าหก กรัม ตัวเรือนเป็นปาหะ แล้วก็บริวารจะเป็นเพชรแท้เหลี่ยมกุหลาบเกรดขาว เพชรตรงกลางเนี่ยใหญ่สวยหวาน เนี่ยค่ะ เม็ดใหญ่ๆเลย ท่านใดที่มองหาเพชรเม็ดใหญ่อยู่นะคะ ชัดเจนค่ะ รูปแบบเนี่ยเขาได้รูปแบบมาจากเมืองนอกงานยุโรปนะคะ เห็นไหมเม็ดกลางอย่างสวยอ่ะ ใหญ่โต หันข้างค่ะ ขาวนะคะ ตีแค่เก้าหกนะ น้ำเพชรนี่ค่ะ สวยงามเล่นไฟดี นี่วิ้งวับเลย เวลาคุณใส่ไปเดินห้างไปเที่ยวไปออกงานต่างๆนะคะ นู่นเพื่อนเห็นมาจากนู่นนะคะ ประตูเข้างานนะคะ อ่า แล้วเรามาดูไซส์เพชรนะคะ วัดกันง่ายๆกับไม้บรรทัดแบบง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ อืม รูปแบบจะเป็นแบบแบบงานทางยุโรปค่ะ งานแบบนี้อายุ สี่สิบห้าสิบ ปีมีนะคะ งานบ้านหม้อเก่า ไม่ใช่จะเจอกันง่ายๆ เพราะไม่มีผลิตใหม่แล้ว ถ้าเป็นงานโมเดิร์นนะคะ เดินไปไหนก็เจอค่ะ นะ กำเงินไปทางไหนก็เจอ แต่อันนี้กำเงินไปก็ไม่รู้จะมีของให้หรือเปล่านะคะ ถ้าถูกชะตาถูกใจนะคะ ก็ทักได้เลยค่ะ มองไกลๆตรงนู้นโอ้โห วิบวับ ยังต่อเนื่องกันกับงานโบราณ ที่นี่จะเป็นจี้เพชรโบราณ และเป็นเพชรก้นตัดด้วยนะคะ เม็ดกลางนะ แล้วก็ช่วงบริเวณตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นเพชรเหลี่ยมโบราณเช่นเดียวกัน จะมีเหมือนการการเจียแบบก้นตัดนิดๆด้วย คล้ายกันนะ แต่ไม่ confirm นะ คล้ายกับเหลี่ยมยุโรปนะคะ เหลี่ยม European นะคะเขาเรียกว่าคล้ายๆเหลี่ยม European cut นะคะ แล้วก็ที่เหลือบริวารเนี่ยเขาก็จะมีเป็นกุหลาบเกรดขาว ชิ้นนี้สวยหวาน ตรงนี้เขาจะมีบานพับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูรายละเอียดกันก่อนว่าเป็นอย่างไรนะคะ ว่าไซส์ไหนอะไรยังไงนะ น้ำหนักอะไรยังไง ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท น้ำหนักชั่งรวม ห้าจุดสามแปด กรัม ตัวเรือนเป็นปาหะ เพชรแท้เหลี่ยมเกสรเม็ดกลางนะคะ เป็นก้นตัด ไซส์ประมาณ ยี่สิบห้า ตังค์ แล้วก็ตรงช่วงข้างบนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเอ่อออกก้นตัดเจียเก่าเหมือนกันนะคะ เจียแบบโบราณเหมือนกันนะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นบริวารจะเป็นกุหลาบบ้างสลับสลับกันไป เป็นกุหลาบเกรดขาวค่ะ ต่อมาไซส์ค่ะ ไซส์เดี๋ยวเดี๋ยวเทียบกับเหรียญให้ดูด้วยนะคะ กว้างสุด สอง เซนนิดๆ ความยาวอยู่ที่ สี่ เซน ต่อมาแล้วก็ด้านหลังเขาจะมี เอ่อ เขาจะมีเข็มด้วยนะคะ ไม่แนะนำให้ใช้นะ เพราะว่าเข็มสั้นหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ ขาวมากเลย ขาวสวยลายหวานคลาสสิกเหล่านี้ เขาจะเป็นงานที่ได้ต้นแบบมาจากยุโรปเห็นไหม ตรงนี้ก็จะเป็นบานพับ ไม่ได้เขา เขาไม่ได้หักนะ แต่เขาจะเป็นบานพับ เป็นห่วงเชื่อมเห็นไหมคะ ห่วง ห่วงคล้องห่วง ไอ้ด้านหลัง เข็มอย่า อย่าใช้เลยไม่แนะนำนะคะ กลัวหายค่ะ หายแล้วร้องเลยนะเนี่ย จริงๆ หายยากนะคะ อยากให้ดูว่าเห็นก้นตัดอยู่นิดนึง จะซูมยังไงดีให้เห็นนะ อ่ะ นี่เหลี่ยมเก่า พยายาม ดูยาก ถ้าเป็น old old my cut น่ะ จะตัดเยอะ แต่ถ้าเกิดว่าไอ้นี้จะตัดน้อย น่าจะเป็น European แต่ไม่ confirm นะคะ ตัดน้อยเห็น เห็น เห็นยากหน่อย เดี๋ยวนะ อ่า นี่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  ดูตรงนี้นะคะ ดูตรงนี้ ดูที่ตรงนี้ เห็นไหม คุณจะเห็นไหม เห็นไหม เขาจะไม่ได้แหลมจุ๊บอ่ะ เห็นไหม จะเหมือนมีรอยตัดอยู่นิดนึง นั่นนั่นนี่ นี่ นี่นะคะ ใครสะสมเพชรเก่านะ เก่ากึกกึก เอ่อ อันนี้เป็นรองจาก European นะ ความเก่า ลองพิจารณาดูได้เลยนะ แล้วสวยแล้วหายาก ถ้าเทียบกับเหรียญสิบนะคะ อันนี้ค่ะ ประมาณนี้เลยไม่รวมห่วงนะ นะคะ สวยมากเลย สวยมาก ท่านใดสนใจทักได้เลยค่ะ นี่เป็นสังวาลเพชรโบราณเวลารีบๆจะหาซิเจาะสร้อยทีจี้ทีไม่ต้องเลย ชิ้นนี้หยิบมาปุ๊บใช้งานได้เลยจังหวะรีบร้อนนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เป็นสังวาลเพชรโบราณ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาทเท่านั้นค่ะ หกจุดห้าห้า กรัมตัวเรือนปาหะ ความยาวสร้อยมาถึงจุดตรงนี้นะคะ สิบห้า นิ้วยาวถึงตรงนี้ก็คือ สิบหก นิ้วค่ะ คุณจะเห็นว่าลวดลายเนี่ยเป็นลายปกเสื้อเห็นไหมคะ งานวินเทจ งานคลาสสิกเนี่ยเขาจะเป็นลายปกเสื้อ สวยเนาะ สวย แล้วก็มีดอกไม้หวานๆนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกไม้หวานๆไหวได้ ดุ้งดิ้งดุ้งดิ้ง นี่ค่ะ เขาจะไม่แข็งทื่อนะคะ แล้วก็งานจะเป็นงานบานพับปึ๊บปึ๊บเนี่ยนะ ใครที่ผอมๆได้เปรียบเลย ได้เปรียบเลย นี่ เพชรรวมทั้งหมดนะคะ โดยประมาณนะห้าสิบสามตังค์ แล้วก็มีเพชรกุหลาบด้วย น่ารักอ่ะ เป็นปกเสื้อน่ารักนะคะ งานวินเทจเนี่ย ตรงกลางเพชร เกสรเหลี่ยมเก่า สวยนะ สวยหายากค่ะ อันนี้ก็เป็นบล็อกเชนเห็นไหม บล็อกเชนมีมาลาย ลายนี้มีมานานมากแล้ว สี่สิบห้าสิบ ปีมี แล้วก็ตรงนี้เจ้าของเดิมคงผอมอ่ะ เขาคงไปต่อห่วงกับตรงนี้นะคะ ต่อห่วงตรงนี้ แล้วคือ หรือคุณ คุณจะต่อห่วงไปเรื่อยๆก็ได้นะ ไปที่ร้านที่นาบอกว่าทำได้ที่ดีโอสยามชั้นสาม ใครไม่รู้ก็ทักมาได้เนี่ย คุณต่อห่วงไปเรื่อยๆ ต่อห่วงไปเรื่อยๆ ปรึกษาช่างนะ เพิ่มความยาวได้นะคะ เนี่ยค่ะ สายสร้อย สวยงาม ด้านหลัง ด้านหน้า โอ้โห งานหายาก ดอกไม้อยู่ไซส์ไหนลองดู เนี่ยค่ะ ได้อยู่นะ หนึ่งเซน เป็นงานบานพับ นะ ถ้าคอคุณเล็กก็แบบอย่างนี้ ถ้าคอคุณกว้างก็อย่างนี้ อ่า เห็นไหม สวยมาก โอ้ย คลิปนี้สวยโบราณหมดเลย ท่านใดสนใจวันนี้นะคะ ชิ้นไหนก็ได้ เหมาก็ได้นะ คุ้มหมดทุกชิ้นเลย ทักได้เลยค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีจ้า